สวัสดีค่ะ พบกับครูขวัญในรายวิชาภาษาไทยชั้นประถมศึกษาปีที่สาม วันนี้นะคะเราก็จะมาขึ้นหน่วยการเรียนรู้ใหม่นะคะ ในหน่วยการเรียนรู้ที่สิบนะคะ มีชื่อหน่วยว่าบันทึกของหนึ่ง เราก็จะมาเรียนเรื่องแผนภาพ แผนที่และแผนภูมินะคะ ตัวชี้วัดท หนึ่งจุดหนึ่ง ป สามทับแปด อธิบายความหมายจากข้อมูลแผนภาพ แผนที่และแผนภูมิได้ จุดประสงค์การเรียนรู้นักเรียนสามารถอธิบายความหมายจากข้อมูลแผนภาพ แผนที่และแผนภูมิได้ ก่อนอื่นนะคะ เรามาทบทวนความรู้เมื่อคาบที่แล้วกันค่ะ ในเรื่องของการแต่งคำขวัญนะคะ นักเรียนก็สามารถแต่งคำขวัญได้ค่ะ อ่าเรามาดูอันแรกนะคะ แผนภาพนะคะ แผนภาพคือภาพหรือเค้าโครงที่เขียนเพื่อช่วยในการอธิบายเรื่องราว การอ่านแผนภาพหนึ่ง อ่านชื่อแผนภาพแล้วทำความเข้าใจว่าเป็นแผนภาพอะไร ทำความเข้าใจภาพสัญลักษณ์ เส้น สีว่าหมายถึงอะไรค่ะ หมายถึงสิ่งใด อ่ะตัวอย่างแผนภาพนะคะ เห็นอะไรบ้างคะในแผนภาพนี้ อ่ะหลักเลยเขาเรียกว่าสัตว์ใช่ไหมคะ ก็จะแบ่งออกเป็นสัตว์บก สัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำ แล้วก็สัตว์น้ำใช่ไหมคะอ่าจากแผนภาพ แผนภาพนี้อธิบายเรื่องสัตว์ประเภทต่างๆ ซึ่งมีสามประเภทคือ สัตว์บก สัตว์น้ำ และสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำนั่นเองค่ะ โดยสามารถนำข้อมูลไปใช้ประโยชน์ในการเรียนและการดำเนินชีวิตประจำวันได้นะคะ เพราะเราเห็นแผนภาพแบบนี้ค่ะ หรืออาจจะเป็นในเรื่องอื่นก็ได้ เราก็สามารถตอบได้ว่าเขาเรียกว่าแผนภาพนะคะ เห็นอะไรก็คืออะไรค่ะ เราก็ตอบได้เลยนะคะ เหมือนนี่สัตว์ สัตว์นะคะก็จะมีสัตว์บก สัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำ แล้วก็สัตว์น้ำที่เขาเรียกว่าแผนภาพนะคะต่อไปการดูแผนที่นะคะ แผนที่คือเครื่องมือทางภูมิศาสตร์ที่จัดทำขึ้นเพื่อแสดงลักษณะและที่ตั้งของสิ่งต่างๆที่ปรากฏบนพื้นผิวโลก โดยย่อส่วนลงบนลงบนพื้นราบตามลักษณะ ขนาดและมาตราส่วนและใช้สัญลักษณ์แทนสิ่งต่างๆให้เข้าใจง่ายๆนะคะ การอ่านแผนภาพนะคะหนึ่ง อ่านชื่อแผนภาพเพื่อให้เข้าใจว่าเป็นแผนที่เกี่ยวกับอะไร อยู่ในพื้นที่ไหน สอง ทำความเข้าใจสัญลักษณ์ ภาพ เส้น สี หรือมาตราส่วนในแผนที่ค่ะ อ่านี่นะคะแผนที่ทำให้เราสามารถทราบ ภาพรวมของพื้นที่แต่ละพื้นที่ว่ามีความสำคัญกับการเดินทางไปยังสถานที่ต่างๆทั่วโลกได้เลยนะคะ อ่ะลองดูค่ะตัวอย่างแผนภาพกันนะคะเราเห็นไหมนี้ แผนที่ประเทศไทยนะคะเป็นการแสดงลักษณะทางกายภาพอ่าแผนที่นี้ก็คือแผนที่ประเทศไทยนะคะแสดงลักษณะทางกายภาพทำให้เราเข้าใจได้ว่าลักษณะภูมิประเทศของไทยเป็นอย่างไรค่ะ นี่นะคะสัญลักษณ์ในแผนที่ที่เราควรรู้นะคะอ่าถ้าเป็นสัญลักษณ์แบบนี้ค่ะ อ่าสีฟ้าๆเป็นแบบนี้นะคะ เขาเรียกว่าแม่น้ำค่ะ อ่าแบบนี้ค่ะ ภูเขาอ่าแบบนี้เมืองหลวงอ่าถ้าลักษณะนี้นะคะทางรถไฟ อันนี้ค่ะวัด อันนี้เป็นโรงเรียนนะคะเป็นสัญลักษณ์ที่ปรากฏ ในแผนที่เราต้องต้องทราบนะคะอ่าแบบนี้ค่ะ คำอธิบายสัญลักษณ์นะคะลักษณะนี้เขาเรียกว่าเขื่อนแบบนี้แดงๆสี่เหลี่ยมเมืองหลวงอ่ากลมๆสีดำที่ตั้งเมือง แล้วก็เส้นแบบนี้นะคะเส้นแบ่งเขตประเทศแล้วก็เส้นตรงนี้เส้นแบ่งเขตภูมิภาคจะคนละสีกันนะคะแบบนี้ค่ะแม่น้ำหรือลำน้ำนั่นเองค่ะอันนี้คือเป็นแหล่งน้ำนะคะอ่า อันนี้ก็จะเป็นระดับความสูงอ่าเป็นเมตรนะคะแบบนี้เลย นี่คือเรียกว่าระดับทะเลปานกลางอ่าห้าสิบสองร้อยสี่ร้อยหกร้อยพันสองร้อยเมตรแบบนี้นะคะ อ่าต่อไปค่ะแผนภูมิค่ะแผนภูมิคือแผนที่เส้นหรือตารางที่ทำขึ้นเพื่อแสดงเรื่องใดเรื่องหนึ่งให้เข้าใจง่ายขึ้น อ่าการอ่านแผนภูมินะคะหนึ่งอ่านชื่อแผนภูมิเพื่อให้เข้าใจว่าเป็นแผนภูมิเกี่ยวกับอะไรสองทำความเข้าใจสัญลักษณ์ภาพสีและ ค่ากำหนดในแผนภูมิค่ะ อ่านี่บอกว่านอกจากแผนภูมิจะทำให้เราอ่านข้อมูลได้ง่ายขึ้นยังช่วยกระตุ้นความสนใจจากคนอื่นๆได้ด้วยนะคะ อ่านี่เป็นตัวอย่างแผนภูมิรูปภาพนะคะ อ่านี้ค่ะ แผนภูมิรูปภาพแสดงจำนวนมะพร้าวที่บ้านของอารีเก็บได้หนึ่งสัปดาห์ อ่านี่นะคะ อันนี้ดูสิคะอ่าวันอาทิตย์วันจันทร์วันอังคารวันพุธวันพฤหัสบดีวันศุกร์ และวันเสาร์นะคะอ่าวันอาทิตย์ดูสิ ว่าจะมีมะพร้าว กี่ลูกหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดอ่าวันอังคารแล้วคะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกอ่าวันอ่าวันวันอังคารนี่วันจันทร์นะวันจันทร์วันจันทร์จะได้หนึ่งสองสามสี่ห้าหกอ่าวันอังคาร หนึ่งสองสามวันพุธหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด ต่อไปค่ะวันพฤหัสหนึ่งสองสามสี่วันศุกร์หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอ่าแล้วก็วันเสาร์หนึ่งสองสามดูที่เขาบอกว่ากำหนดให้รูปมะพร้าวหนึ่งรูปเนี่ยแทนมะพร้าวสิบลูก อ่า หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดอ่าถ้ามีแปดลูก อ่าฉะนั้นวันอาทิตย์เนี่ยมีมะพร้าวกี่ลูกคะ ลูกคะลูก กำหนดให้มะพร้าวหนึ่งลูกแทนมะพร้าวสิบลูก เท่ากับสิบยี่สิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบ วันอาทิตย์มีแปดสิบลูกเพราะว่าอะไรคะกำหนดให้ มะพร้าวหนึ่งลูก นะคะหนึ่งลูกแทนมะพร้าวสิบลูกอ่า ต้องบอกว่าแผนภูมินี้เป็นแผนภูมิรูปภาพแสดงจำนวนมะพร้าวที่บ้านของอารีเก็บได้ในหนึ่งสัปดาห์โดยสามารถนำข้อมูลนี้ไปใช้การพัฒนาพันธุ์ของมะพร้าว อ่าเป็นการวางแผนการขายมะพร้าวในอนาคตนะคะเราต้องดูให้ดีว่า แผนภูมิรูปภาพนี้นะคะเขาแสดง อะไรอ่าแล้วก็เขากำหนดว่า หมายนี้ก็คือกำหนดให้มะพร้าวหนึ่งลูกแทนมะพร้าวสิบลูก อ่าถ้าเป็นวันอังคารล่ะคะมีมะพร้าวกี่ลูกอ่าสิบยี่สิบสามสิบถูกไหมคะอ่าวันศุกร์ก็อ่าวันพฤหัสดีกว่าอ่าวันพฤหัสสิบยี่สิบสามสิบสี่สิบสี่สิบลูกนะคะ เพราะอะไรมะพร้าวหนึ่งลูกแทนมะพร้าว สิบลูกหนึ่งต่อสิบแบบนี้นะคะ อ่านะคะเรามาสรุปอีกครั้งหนึ่งนะคะแผนภาพแผนภูมิและแผนที่นะคะวิธีการอ่านอ่านชื่อแผนภาพแผนภูมิแผนที่ แล้วก็ทำความเข้าใจองค์ประกอบต่างๆต่อไปประโยชน์นะคะทำความเข้าใจข้อมูลได้ง่ายเห็นภาพของข้อมูลชัดเจนแล้วก็มีความน่าสนใจ อ่ะทีนี้นะคะ ความรู้ที่ได้จากวันนี้นะคะเราก็ทำให้เราทราบในเรื่องของ แผนภาพแผนที่และแผนภูมินะคะว่าจะมีลักษณะเป็นยังไงอ่ะแล้วก็ทราบว่าความหมายเนี่ยเป็นยังไงนะคะ อ่ะเดี๋ยววันนี้นะคะครูขวัญจะให้นักเรียนเนี่ยทำแบบฝึกหัดนะคะในหน้าที่หนึ่งร้อยสามสิบห้าเปิดไปเลยนะคะ อ่า เรียนดูสิคะบอกว่าอ่านแผนภูมิที่กำหนดแล้วเขียนอธิบายข้อมูลนะคะ แผนภูมิแสดงข้อมูลจำนวนวัวในฟาร์มต่างๆดูด้านล่างค่ะกำหนดให้รูปวัวหนึ่งรูปแทนจำนวนวัวห้าตัว อ่าฉะนั้นฟาร์มกอ ดูสิคะมีวัว กี่ตัว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่งตัวแทนจำนวนห้าตัวฉะนั้นฟาร์มกอมีกี่ตัวคะ ห้า สิบ สิบห้า ยี่สิบ ยี่สิบห้าตัว ต่อไปฟาร์มขอละคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ห้า ห้า แปด เท่าไหร่คะ สี่สิบ ฟาร์มขอมีสี่สิบ มีวัวสี่สิบตัว ไปฟาร์มคอละคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด อ่า แทนไป เจ็ด ห้า เท่าไหร่คะ สาม ห้า ต่อไปฟาร์มงอค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ อ่า สิบตัวเท่าไหร่คะ ฟาร์มงอ ฟาร์มงอ มีวัวเท่าไหร่ นะ ห้า สิบ สิบห้า ยี่สิบ ยี่สิบห้า สามสิบ สามห้า สี่สิบ สี่ห้า ห้าสิบตัว อ่า ต่อไปฟาร์มจอละคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ อ่า สี่ ห้า ยี่สิบ ก็คูณเข้าไปนะคะ ใช้หลักการทางคณิตศาสตร์มาร่วมด้วยก็ได้นะคะ จะได้เร็วขึ้น นี่ก็ถามว่า แผนภูมินี้คือแผนภูมิอะไร อ่า เราก็ตอบไปเลยค่ะ แผนภูมิอะไร ต่อไป สอง แผนภูมินี้มีข้อมูลดังนี้ ฟาร์มกอมีวัวกี่ตัว ฟาร์มขอมีวัวกี่ตัว ฟาร์มคอ ฟาร์มงอ และฟาร์มจอ เนี่ย เราก็นับนะคะ กำหนดให้วัวหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งตัวเนี่ย แทนหนึ่งรูป แทนจำนวนวัวห้าตัว เราก็เพิ่มไปนะคะ อ่า ทีนี้บอกว่า ฟาร์มกอขอคองอจอมีวัวรวมกันทั้งหมดกี่ตัว แล้วก็รวมไปค่ะ เอาฟาร์มกอถึงฟาร์มจอให้มาบวก เข้ามาเข้าด้วยกัน ต่อไป ข้อที่เจ็ด ฟาร์มที่มีวัวน้อยที่สุดคือฟาร์มอะไร เราก็ดูอันไหนที่มีวัวน้อยที่สุด แล้วก็ฟาร์มที่มีวัวมากที่สุดคือฟาร์มอะไร เราก็เขียนลงมาเลยค่ะ อย่าลืมนะคะ เขียนตัวเลขไทยนะลูกนะ อ่า ทีนี้ใครที่ตามไม่ทันก็สามารถทบทวนนะคะ ในหนังสือเรียนหลักภาษาหน้าที่ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า ถึงหน้าที่ หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด ได้เลยนะคะ อ่า ใครที่ทำแล้วก็ส่งมาทางไลน์ส่วนตัวครูขวัญได้เหมือนเดิมเลยค่ะสำหรับวันนี้ครูขวัญขอจบคลิปเพียงเท่านี้ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ